สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการนายกพบประชาชนวันนี้ค่ะเบียร์พาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมและโครงการต่างๆของเทศบาลนครระยองนะคะซึ่งมีนายวรวิทย์สุภโชคชัยนายกเทศมนตรีนครระยองได้เข้าร่วมโครงการและกิจกรรมรวมทั้งได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องในเขตด้วยค่ะโดยกิจกรรมต่างๆของทางเทศบาลนั้นก็มีดังนี้ค่ะ ค่ะสำหรับโครงการแรกนะคะเบียร์พาคุณผู้ชมไปพบกับพิธีเปิดโครงการอบรมความรู้คอมพิวเตอร์เคลื่อนที่ Amazing พี ซี ค่ะซึ่งโครงการนี้นะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาณห้องสมุดประชาชนและศูนย์เยาวชนเทศบาลนครระยองนี่เองค่ะโดยกิจกรรมในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารตลอดจนพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถด้านการใช้คอมพิวเตอร์ของชุมชนต่างๆในพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศค่ะเพื่อให้สามารถประยุกต์ใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะมีเด็กๆเยาวชนและประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครระยองเข้าร่วมการอบรมเป็นจำนวนมากค่ะ
นะครับวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ได้ ได้นำได้นำสิ่งดีๆและโอกาสดีๆมาให้กับพวกเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วในเรื่องของ เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับปัจจุบันนี้ มีความจำเป็นนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ ก็เรียกว่าน่าจะเป็นปัจจัยไม่ใช่ปัจจัยที่สี่แต่เป็นปัจจัยที่ห้าที่หกไปแล้วนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ทุกครัวเรือน แทบจะทุกคนก็ว่าได้นะครับ จะต้องมีเครื่องมือสื่อสาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โทรศัพท์มือถือนะครับส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ เมื่อก่อนมีเฉพาะบ้านนะฮะโทรศัพท์ที่บ้านเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมีคอมพิวเตอร์เข้ามาแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือเข้ามาเด็กๆก็สามารถ
และสำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะเป็นโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยองค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ทางเทศบาลนครระยองได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกันค่ะณ ศาลาประชาคมเทศบาลนครระยองโดยโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยองนั้นทางเทศบาลได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆสองเดือนค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้สูงอายุในเขตเทศบาลนครระยอง ได้พบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะ อีกทั้งภายในโครงการยังได้มีการจัดกิจกรรมอบรมความรู้ในการดูแลรักษาสุขภาพของผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ
ช่วงนี้ก็ฝนฟ้าก็มา บ้างไม่มาบ้างอากาศก็เปลี่ยนแปลงนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย เรื่องสุขภาพนะครับพยายามดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับไปดูงานพยายามเรื่องอาหารการกินนะครับพยายาม อย่าอย่าไปแบบว่าอยากจะกินอย่าไปอย่าไปกินตามอยากมันนะ กินตามมื้อตามอะไรของมันแล้วก็กินให้พออยู่ท้องให้พออยู่ได้นะครับแล้วก็พยายามดื่มน้ำเยอะๆและอากาศช่วงนี้นะครับ ลมก็ค่อนข้างจะแรงเวลามีฝนมานะครับก็สังเกตนะครับ ผู้สูงอายุบ้านท่านใดที่มีปลูกต้นไม้ใหญ่ๆนะครับที่ว่าดูแล้วน่าจะเป็นอันตรายนะครับน่าจะเดี๋ยวเวลาลมพายุแรงๆมาแล้วจะโค่นเนี่ยก็แจ้งมายังเทศบาลนะครับเรามีหน่วยบริการเรามีงานป้องกัน เรามีงานสวน ไปบริการให้ท่านฟรีไปตัดเสร็จเรียบร้อยไม่ใช่ไปโค่นนะไปตัดแต่งกิ่งให้เรียบร้อยกิ่งที่มันมันสูงเกินไปแล้วก็ตัดทอนลงมาให้มันเตี้ยลงเพื่อไม่ให้มันรับลมมากให้มันแตกใหม่นะครับเราจะได้ร่มเงาจากต้นไม้
เทศกาลมหาทานทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จัดขึ้นโดยศาลเจ้าเซ็งจุ้ยโจซือกง และมูลนิธิสว่างพรกุศลค่ะ ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงเทศบาลนครระยองอีกด้วยค่ะ โดยเทศกาลมหาทานทิ้งกระจาดประจำปี ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีค่ะ ในช่วงของเดือนกันยายน ก่อนเทศกาลกินเจ ซึ่งในปีนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ภายในงานมีประชาชนมาเข้าร่วมรับบริจาคทานเป็นจำนวนมาก และกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมวันเยาวชนแห่งชาติค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาเทศบาลนครระยอง ได้จัดโครงการส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมศูนย์เยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ลานด้านหน้าอาคารห้องสมุดและศูนย์เยาวชนเทศบาลนครระยองค่ะ เพื่อให้เยาวชนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา และเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาชาติ ให้มีความมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง และเพื่อเป็นการส่งเสริมสร้างแรงจูงใจให้กับเยาวชน ให้สนใจใฝ่รู้ การเรียนทั้งในและนอกห้องเรียนที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็รวมแล้วก็รวมๆ สามสิบ ปีนะครับ ก็ถือว่า ได้มีเยาวชนของชาตินี่เติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็ อายุ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ ก็สามารถเป็นกำลังของชาติ พยายามเป็นเด็กดี ของพ่อแม่นะครับ แล้วก็เป็นเด็กดีของครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นเด็กดีของประเทศนะครับรับรองสามอย่างนี้ดีทั้งสามอย่างนี้ ผมมั่นใจเลยกันว่า เยาวชนของโรงเรียน สังกัดเทศบาลนครระยองจะสามารถ นำพาประเทศ ไปสู่เป้าหมายที่ น่าอยู่ได้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณ ทางคณะ อาจารย์ที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้นะครับก็ขอบคุณนักเรียนทุกๆท่าน
ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับกิจกรรมต่างๆที่เบียร์นำเสนอคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นเพียงกิจกรรมบางส่วนที่ทางเทศบาลนครระยองได้จัดขึ้นเท่านั้นค่ะและสำหรับกิจกรรมในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะเบียร์และรายการนายกพบประชาชนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ